GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้า กลุ่มปตท ดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม โดยคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม ภายใต้แนวคิด Decarbonization for Sustainable Future พัฒนาธุรกิจไปข้างหน้า โดยชุมชนและสังคมจะต้องเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน
GPSC มีกรอบกลยุทธ์ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคมที่สอดคล้องตามมาตรฐานสากล และสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยใช้ความเชี่ยวชาญของเราเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนใน สี่ ด้านหลัก ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม GPSC ฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมและดูแลป่าชุมชนพื้นที่รวม สามพันสองร้อยสามสิบ ไร่ เพิ่มปริมาณการกักเก็บคาร์บอนภาคป่าไม้รวม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า พร้อมเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพของพันธุ์พืชและสัตว์อย่างมีนัยสำคัญ เราดำเนินการผ่านโครงการสำคัญได้แก่ บำรุงรักษาป่า สองร้อยสามสิบ ไร่ที่จังหวัดเลย ร่วมปลูกป่าชุมชน สามพัน ไร่กับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง พร้อมทั้งสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มอีก สิบ ฝาย รวมสะสมแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฝาย ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างยั่งยืน และมุ่งสู่เป้าหมายการปลูกป่าให้ครบ หนึ่งหมื่น ไร่ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้านการเข้าถึงพลังงาน เราสร้างความมั่นคงทางพลังงานโดย สนับสนุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ สถานที่สำคัญที่เชื่อมต่อชุมชนเข้ากับศาสนาได้แก่ วัดสะเกตวรมหาวิหาร วัดประยุรวงศาวาส และวัดป่าธรรมธาราภิรมย์ ภายใต้โครงการ Light for a Better Life ร่วมกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน ช่วยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า และสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้หน่วยงานสาธารณะ ด้านนวัตกรรมที่ยั่งยืน เราส่งเสริมนวัตกรรมตั้งแต่กลุ่มเยาวชน พร้อมสร้างความรู้ด้านความปลอดภัยทาง เอ ไอ และไซเบอร์อย่างครอบคลุม เราสนับสนุนเยาวชนไทยสู่เวทีโลก ด้วยการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่สอง และคว้าเหรียญเงินสามรางวัล พร้อมจัดโครงการประกวดนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาท้องทะเล โดยสิ่งประดิษฐ์รถเก็บขยะชายหาดจากวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ได้รับรางวัลชนะเลิศ นอกจากนี้ เรายังถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีให้กับชุมชน ทั้งการใช้ เอ ไอ Chatbot และการรู้ทันกลลวงในโลกไซเบอร์ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เราดูแลส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียอย่างครอบคลุม ทั้งชุมชน สังคม และพนักงาน ด้วยการสนับสนุนการศึกษาเยาวชนไทยอย่างต่อเนื่อง ให้แก่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ และสถาบันวิทยาสิริเมธี พร้อมให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีปีที่ สิบแปด แก่นักเรียนมัธยม รวมถึงทุนการศึกษาสายอาชีพในจังหวัดระยอง เรายังจัดกิจกรรมวิ่งสะสมระยะทาง GPSC Synergy Run ระยะทางรวมกว่า หกหมื่น กิโลเมตร ให้เพื่อนพนักงานได้มีส่วนร่วมแปลงระยะทางวิ่ง หนึ่ง กิโลเมตร เป็นเงิน หนึ่ง บาทจาก GPSC สมทบทุนปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้โรงพยาบาลชุมชนปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ วิสาหกิจชุมชนบ้านไผ่ ได้กลายเป็นต้นแบบด้านการจัดการขยะครบวงจร สร้างรายได้ให้กับชุมชนจากการรีไซเคิลและอัพไซเคิลสินค้า และเมื่อเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วม เรายังร่วมมือกับกลุ่มปตทลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมส่งต่อกำลังใจจากพนักงานทุกคน ผลลัพธ์ความสำเร็จจากความมุ่งมั่นทั้งหมดนี้ ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด GPSC มีค่า เอส อาร์ โอ ไอ มากกว่า หนึ่งจุดห้าหก ความพึงพอใจของชุมชน แปดสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สร้างรายได้และลดรายจ่ายให้ชุมชนมากกว่า ห้าจุดเก้า ล้านบาท
และทั้งหมดนี้คือพลังแห่งความตั้งใจจาก GPSC ที่มุ่งขับเคลื่อนสังคมไทยให้เติบโตไปด้วยกัน พร้อมสร้างอนาคตของธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืน
GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart energy for evolving life.